สวัสดีครับ กลับมาพบกับการสำรวจข้อมูลแบบเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เกี่ยวกับการศึกษา เราจะมาดูกันในรายละเอียดเลยนะครับ เกี่ยวกับผลการวิเคราะห์การสอนวิชาวิทยาการคำนวณ ของคุณครูณิชาภาทองเปรม จากโรงเรียนวัดเกาะโตนด คือเราจะเอาไฟล์เสียงการสอนจริง ๆ มาเทียบกับแผนการสอนที่ครูเขาเตรียมไว้เลยครับ ในหัวข้อ การจัดการไฟล์อย่างมีระบบสำหรับเด็กประถม
ค่ะ เป็นหัวข้อพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับเด็กยุคนี้
ใช่ครับ แล้วเราก็มีข้อมูลวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญที่มองหลายมุมมาก ๆ ทั้งเรื่องว่าสอนจริงตรงกับแผนแค่ไหน การเอาแนวคิด problem based learning หรือ PBL มาใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีข้อเสนอแนะ มีการให้คะแนนด้วยนะครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะกลั่นเอาส่วนสำคัญออกมาว่า เอ๊ะ จุดเด่นคืออะไร และมีตรงไหนที่น่าจะพัฒนาต่อได้อีกบ้างสำหรับการสอนทักษะดิจิทัลพื้นฐานแบบนี้
ค่ะ การได้ดูแผนเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนแบบนี้ มันให้ภาพชัดเจนมากเลยนะคะ ถึงความท้าทายจริง ๆ แล้วก็โอกาสในการพัฒนาด้วย โดยเฉพาะวิชาที่เน้นทักษะแบบวิทยาการคำนวณนี่แหละค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า จุดแรกเลย ผลวิเคราะห์ว่าไงบ้างครับ เรื่องความสอดคล้องกับการสอนตามแผน
ค่ะ ถ้าดูภาพรวมนะคะ ก็ถือว่ามีความสอดคล้องค่อนข้างดีเลยค่ะ โดยเฉพาะตรงการนำเสนอเนื้อหาหลักๆ เนี่ย คุณครูอธิบาย เรื่องการจัดการไฟล์ การใช้โฟลเดอร์ได้ตรงตามแผนเป๊ะเลย แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะคะ คือมีการใช้การเปรียบเทียบที่เด็กๆ น่าจะเข้าใจง่าย อย่างเช่นบอกว่าโฟลเดอร์มันเหมือนแฟ้มนะ ส่วนไฟล์ก็เหมือนเอกสารงานที่เราเก็บในแฟ้ม การเปรียบเทียบแบบนี้มันทำให้เรื่องที่ดูเป็นนามธรรมมาก ๆ อย่างไฟล์ดิจิตอลกลายเป็นอะไรที่เด็ก ๆ จับต้องได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ การเปรียบเทียบแบบนี้ช่วยได้เยอะจริง ๆ ครับสำหรับเด็กๆ แล้วถ้ามองในแง่ของจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้ในแผนล่ะครับ ถือว่าบรรลุเป้าหมายไหม
ค่ะ จุดประสงค์หลัก ๆ ที่เราดูกันก็จะมี KPA เนาะคือความรู้ knowledge K ทักษะปฏิบัติ practice skill P แล้วก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์ affective A ผลวิเคราะห์เขาชี้ว่าด้านความรู้หรือ K เนี่ยถือว่าบรรลุเป้าหมายนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายได้ว่าทำไมต้องจัดไฟล์ให้เป็นระบบ อย่างมีตอนหนึ่งที่คุณครูถามว่าถ้าไม่จัดระเบียบไฟล์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆก็ตอบได้ทันทีเลยว่าหาไม่เจอ ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับจุดประสงค์ข้อหนึ่งในแผนชัดเจนค่ะ
ครับ หาไม่เจอนี่เป็นปัญหาคลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ ส่วนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์หรือ A นะคะ อันนี้ก็ทำได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ สังเกตจากเสียงนี่คือ นักเรียนดูกระตือรือร้นมาก มีส่วนร่วมตลอด ตอบคำถาม ทำกิจกรรมกลุ่ม แสดงว่าเขาสนใจใฝ่รู้ ซึ่งก็สอดคล้องกับจุดประสงค์ข้อ 3 ของแผนเลยค่ะ บรรยากาศในห้องนี่ดูดีมากๆ
โอ้โห นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ การที่นักเรียน active แบบนี้ แล้วพวกกิจกรรมหรือคำถามสำคัญที่ใช้ในห้องเรียนล่ะครับ ตรงตามแผนไหม
คำถามสำคัญหลักข้อแรกนะคะทำไมจึงต้องจัดการไฟล์ข้อมูล อันเนี้ยคุณครูนำมาใช้ถามนักเรียนตามแผนเลยค่ะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆ ก็มีความสอดคล้องหลายอย่างนะคะ เช่น มีการให้สังเกตภาพห้องรกๆ เทียบกับห้องที่เป็นระเบียบ มีการให้นักเรียนลองจัดหมวดหมู่สิ่งของจริง ๆ หรือรูปภาพในใบงาน แล้วก็มีการให้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน กิจกรรมพวกนี้ผลวิเคราะห์ก็พบว่ามีทำจริงตามที่ระบุไว้ในแผนการสอนค่ะ
อืม ฟังดูเหมือนจะสอดคล้องกันดีในหลาย ๆ ส่วนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้แหละค่ะที่เริ่มเห็นจุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญเลย ก็คือความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจุดประสงค์ด้าน ทักษะปฏิบัติ P หรือ practice skill ข้อที่ 2 ของแผน ซึ่งในแผนน่ะระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า นักเรียนควรจะได้ฝึกปฏิบัติการสร้างโฟลเดอร์ การเลือกไฟล์ และย้ายไฟล์อย่างมีระบบ
อ๋อ ครับครับ ประเด็นคือแผนต้องการให้ฝึกทักษะบนคอมพิวเตอร์จริง ๆ สินะครับ แล้วในห้องเรียนจริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้นแทนครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ คือกิจกรรมมันจะเน้นไปที่การจัดหมวดหมู่ สิ่งของที่จับต้องได้มากกว่าค่ะ เช่น พวกอุปกรณ์การเรียน หรือไม่ก็เป็นรูปภาพในใบงาน เราก็ให้นำไปวางในพื้นที่สมมุติ หรือเป็นโฟลเดอร์กระดาษจำลองอะไรแบบนั้น ซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีนะคะ ในแง่ของการฝึกแนวคิดเรื่องการจัดหมวดหมู่ แต่มันกลับไม่ปรากฏกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ลงมือสร้างโฟลเดอร์จริง ๆ บนคอมพิวเตอร์เลย หรือว่าการคลิกเลือกไฟล์ แล้วลากไปใส่ในโฟลเดอร์ดิจิตอลจริงๆอะค่ะ ไม่มีเลย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ย นี่คือทักษะปฏิบัติโดยตรงตามจุดประสงค์ P ข้อ 2 แล้วก็เป็นสิ่งที่ระบุไว้ในเกณฑ์ประเมินชิ้นงานด้วยซ้ำค่ะ
โห จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ มันสะท้อนความท้าทายที่โรงเรียนหลาย ๆ แห่งอาจจะเจอเลยนะ คือการเชื่อมจากแนวคิด ไปสู่การปฏิบัติจริงบนอุปกรณ์ดิจิทัล โดยเฉพาะถ้ามีข้อจำกัดเรื่องจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือเวลาในคาบเรียนน้อย การใช้กิจกรรมจำลองแบบนี้ ก็อาจจะเป็นทางออกเบื้องต้น แต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนการลงมือทำจริง ๆ ได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือความท้าทายสำคัญเลยของการสอน Digital Literacy คือการสร้างความเข้าใจเชิงแนวคิดหรือ conceptual understanding เนี่ย เป็นฐานที่ดีมาก ๆ แต่การจะสร้างความคล่องแคล่วทางทักษะหรือ procedural fluency ได้นั้น มันต้องอาศัยการฝึกปฏิบัติจริงซ้ำๆ ซึ่งในเคสนี้กิจกรรมที่ใช้ทดแทนมันยังไม่ได้ตอบโจทย์ส่วนนี้โดยตรงนะคะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากเรื่องทักษะปฏิบัติหรือ PF มีกิจกรรมอื่น ๆ ในแผนอีกไหมครับ ที่ไม่พบในการสอนจริง
มีอีกหลายจุดเหมือนกันค่ะที่ผลการวิเคราะห์ชี้ว่ามันหายไปจากแผน เช่นนะคะ ข้อแรกเลยในขั้น gathering หรือขั้นรวบรวมข้อมูลเนี่ย แผนระบุให้นักเรียนร่วมกันศึกษาค้นคว้าข้อมูลด้วยตัวเอง แต่ในการสอนจริง ส่วนนี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ การให้ข้อมูลส่วนใหญ่ยังมาจากคุณครู ข้อ 2 ขั้น processing หรือขั้นประมวลผล แผนอยากให้นักเรียนร่วมกลุ่มกันสรุปความคิดรวบยอด แต่ในการปฏิบัติจริง การสรุปยังเป็นการนำโดยครูเป็นหลัก นักเรียนอาจจะยังไม่ได้สังเคราะห์ความรู้แล้วสรุปเป็นภาษาของตัวเองในกลุ่มมากเท่าที่ควร ข้อ 3 ขั้น applying หรือขั้นประยุกต์ใช้ กิจกรรมสรุปและอภิปรายท้ายคาบบางส่วน ดูเหมือนจะลดทอนลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ข้อ 4 ขั้น self regulating หรือขั้นกำกับตนเอง กิจกรรมที่ให้นักเรียนประเมินตนเอง หรือคิดต่อว่าจะนำความรู้ไปบอกต่อหรือใช้อย่างไร อันนี้คือหายไปเลย ซึ่งจริง ๆ เป็นขั้นที่สำคัญมากนะคะ ต่อการเรียนรู้เชิงลึก
อ๋อครับ
นอกจากนี้อะค่ะ ยังมีอีกนิดหน่อยคือคำถามสำคัญข้อที่ 2 ในแผนที่ถามว่า นักเรียนคิดว่าการเรียกใช้ไฟล์งานมีวิธีอีกหรือไม่อย่างไร อันนี้ก็ไม่ได้ถูกหยิบยกมาถาม แล้วก็ไม่มีการอ้างอิงถึงการใช้หนังสือเรียนประกอบตามที่ระบุไว้ในแผนด้วยค่ะ
โห ก็มีหลายส่วนเหมือนกันนะครับเนี่ยที่ต่างไปจากแผน และถ้าให้ประเมินเป็นภาพรวมล่ะครับ ความสอดคล้องกับแผนการสอนนี่อยู่ระดับไหนครับ
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเขาประเมินความสอดคล้องไว้ที่ประมาณ 75%ค่ะ
75%
ซึ่งถ้าดูผิวเผินอาจจะดูสูงนะคะ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปที่เป้าหมายหลักด้านทักษะปฏิบัติ P ที่มันขาดไป แล้วก็ขั้นตอนสำคัญบางอย่างที่หายไปเนี่ย ก็ถือว่ามีนัยสำคัญเหมือนกันค่ะ คือสรุปได้ว่าคุณครูทำได้ดีมากในการปูพื้นฐานแนวคิดเรื่องการจัดไฟล์ แต่ว่าสะพานที่จะเชื่อมไปสู่การปฏิบัติจริงบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้บางขั้นตามแผนเนี่ยอาจจะยังสร้างได้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ
75%นี่ก็น่าคิดนะครับ มันอาจจะเพียงพอสำหรับการสร้างความเข้าใจเบื้องต้น แต่ถ้าเป้าหมายคือทักษะปฏิบัติจริง ๆ การขาดหายไป 25%โดยเฉพาะส่วน P เนี่ย อาจส่งผลต่อความสามารถในการนำไปใช้จริงของนักเรียนได้เหมือนกันนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าพิจารณามากเลยค่ะ ความสอดคล้องมันไม่ใช่เรื่องของตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ต้องดูด้วยว่าส่วนที่ขาดหายไปน่ะมันเป็นหัวใจสำคัญของบทเรียนหรือเปล่า ซึ่งในกรณีนี้ทักษะ P เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ขอขยับไปประเด็นถัดไปนะครับ ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเรื่องการนำแนวคิด Problem Based Learning PBL หรือการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานมาใช้ ผลการวิเคราะห์มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับเรื่อง PBL นะคะ ผลการวิเคราะห์มองว่าการสอนครั้งนี้มีการนำองค์ประกอบของ PBL มาปรับใช้ในระดับปานกลางค่ะ
ปานกลาง
ค่ะ ไม่ถึงกับเต็มรูปแบบ PBL 100%แต่จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ คุณครูเริ่มต้นคาบเรียนด้วยสถานการณ์ปัญหาที่ใกล้ตัวนักเรียนมากค่ะ คือใช้ภาพห้องรกๆ หรือโต๊ะทำงานที่ไม่เป็นระเบียบ เพื่อเชื่อมโยงไปสู่ความยุ่งเหยิงของการไม่จัดเก็บไฟล์ แล้วก็ให้นักเรียนได้ลองแก้ปัญหาเบื้องต้น ผ่านกิจกรรมจัดหมวดหมู่สิ่งของ ซึ่งอันนี้ถือเป็นการใช้ปัญหาเป็นตัวกระตุ้นที่ดีมากค่ะ
การเริ่มต้นแบบนี้ช่วยให้นักเรียนเห็นความจำเป็นของการเรียนรู้เรื่องนี้ได้ดีเลยนะครับ แต่ทำไมถึงมองว่าเป็นระดับปานกลางครับ ยังไม่เต็มรูปแบบ PBL เพราะอะไร
อ๋อ เพราะว่าลักษณะสำคัญของ PBL แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ คือการใช้ปัญหาปลายเปิด open-ended problem คือเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปตายตัว ปัญหาแบบเนี้ยมันจะกระตุ้นให้นักเรียนต้องแบบ เอ๊ะ ตั้งคำถามเอง ต้องไปหาข้อมูลเองกำหนดประเด็นที่ต้องเรียนรู้ อาจจะต้องออกไปสืบค้นหาวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเองอย่างค่อนข้างอิสระ แล้วค่อยนำกลับมาคุยกันสังเคราะห์หาทางออกร่วมกันในกลุ่มอะค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าในกรณีนี้ปัญหาที่ใช้ คือความไม่เป็นระเบียบมันค่อนข้างจะมีโครงสร้างที่ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วคุณครูก็มีแนวทางหรือคำแนะนำในการแก้ปัญหาให้ค่อนข้างเร็ว คือให้จัดหมวดหมู่ตามโจทย์ที่คุณครูกำหนด มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ หรือ inquiry หรือกำหนดทิศทางการเรียนรู้ด้วยตัวเองมากนัก ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คือหัวใจของ PBL จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าโดยรวมแล้วกระบวนการเรียนรู้ในคาบนี้ ก็ยังคงมีลักษณะเป็นแบบครูนำ teacher guided มากกว่าจะเป็นแบบนักเรียนนำ student driven ใช่ไหมครับ ถึงแม้จะเริ่มต้นด้วยปัญหา แต่ขั้นตอนหลังจากนั้น ส่วนใหญ่ครูก็ยังเป็นคนกำหนดทิศทางแล้วก็ให้ข้อมูลอยู่
ษะการแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์ แล้วก็การเรียนรู้ด้วยตนเองตามแนวทาง PBL แล้วเนี่ย การสอนครั้งนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ศักยภาพของ PBL อย่างเต็มที่นะคะ โอกาสที่นักเรียนจะได้ฝึกสืบค้นข้อมูลจริง ๆ หรือระดมสมองหาทางแก้ปัญหาที่หลากหลาย หรือสะท้อนกระบวนการเรียนรู้ของตัวเองลึกๆ เนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรค่ะ
อืม การนำ PBL มาใช้จริงในระดับประถม โดยเฉพาะกับเนื้อหาพื้นฐานแบบนี้ ก็อาจจะมีความท้าทายเหมือนกันนะครับ การจะหาสมดุลระหว่างการให้โครงสร้างที่ชัดเจนพอที่เด็กจะตามได้ กับการเปิดพื้นที่ให้เขาได้สำรวจเอง ลองผิดลองถูกเอง
แน่นอนเลยค่ะ เป็นความท้าทายจริง ๆ การออกแบบปัญหาให้มันเหมาะกับวัย แล้วก็กระตุ้นการเรียนรู้ได้พอดีพอดีเนี่ย เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยค่ะ บางทีการใช้ PBL แบบค่อยเป็นค่อยไป หรือเอามาผสมผสานกับวิธีสอนแบบอื่น ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าในบางบริบทก็ได้ค่ะ
เข้าใจภาพรวมทั้งเรื่องความสอดคล้องกับแผน แล้วก็การใช้ PBL แล้วนะครับ ทีนี้จากการวิเคราะห์ทั้งหมดเลย มีข้อเสนอแนะหรือแนวทางที่น่าสนใจในการปรับปรุง พัฒนาการสอนครั้งต่อไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะนำไปปรับใช้ได้จริงหลายข้อเลยค่ะ ลองมาดูกันทีละข้อนะคะ ข้อแรกเลย อันนี้สำคัญที่สุด น่าจะช่วยปิดช่องว่างของจุดประสงค์ P ที่เราคุยกันไปตะกี้ ก็คือต้องเพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงกับคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตค่ะ ฝึกสร้างโฟลเดอร์จริง ๆ เปลี่ยนชื่อ ลากไฟล์ไปวาง ย้ายไฟล์ด้วยตัวเองเลย ถ้าหากว่ามีข้อจำกัดเรื่องจำนวนอุปกรณ์จริง ๆ อาจจะต้องพิจารณาทางเลือกอื่น เช่น อาจจะใช้โปรแกรมจำลองหรือ simulation บนคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว แล้วฉายขึ้นจอใหญ่ หรือคุณครูอาจจะต้องสาธิตแบบละเอียดมากๆ แล้วเปิดโอกาสให้นักเรียนบอกทีละขั้นตอน หรือถามตอบระหว่างสาธิตเยอะๆ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมแล้วก็เห็นภาพมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ก็ควรจะเป็นการได้ลงมือทำเองค่ะ
ครับ การลงมือทำจริงนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ เหมือนเรียนว่ายน้ำเลย อ่านแต่หนังสือดูแต่คนอื่นว่าย ยังไงก็ว่ายไม่เป็น ต้องลงสระเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ข้อเสนอแนะที่ 2 นะคะ คือกระตุ้นการคิดอิสระและหลากหลายมากขึ้น เพื่อให้มันเข้าใกล้ความเป็น PBL มากขึ้นอีกนิด อาจจะลองปรับกิจกรรมดูเล็กน้อยค่ะ เช่น แทนที่จะให้โจทย์จัดหมวดหมู่ตามที่คุณครูกำหนดให้ทันที อาจจะเริ่มจากสถานการณ์ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นนิดหน่อย อย่างเช่น มีไฟล์งานปนกันหลายวิชาหลายประเภทมากๆ แล้วเปิดพื้นที่ให้นักเรียนทำงานกลุ่มระดมสมองกัน ให้เขาลองเสนอวิธีจัดระเบียบข้อมูลด้วยตัวเองก่อนดูก่อนนะคะ โดยยังไม่ต้องใช้คำว่าโฟลเดอร์ก็ได้นะคะ ให้เขาคิดหาเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มเองเลย แล้วค่อยให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอเหตุผลเบื้องหลังวิธีคิดของตัวเอง เปรียบเทียบกับกลุ่มอื่นๆ ก่อนที่คุณครูจะเข้ามาแนะนำเรื่องการใช้โฟลเดอร์เป็นเครื่องมือช่วยจัดการ การทำแบบนี้จะช่วยส่งเสริมทักษะการแก้ปัญหา แล้วก็การคิดอย่างมีวิจารณญาณได้มากขึ้นค่ะ
อื้อหือเป็นการเปิดพื้นที่ให้เขาได้ลองผิดลองถูก แล้วก็เห็นความจำเป็นของการมีระบบก่อนที่จะได้รับคำตอบเลยน่าสนใจมากครับ
ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ คือเพิ่มบทบาทนักเรียนในการสรุปและสะท้อนผล อันนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับขั้น processing กับ self-regulating ที่มันหายไปในตอนแรกอะค่ะ คือในช่วงท้ายคาบเรียนควรจะลดบทบาทครูในการสรุปลงหน่อย แล้วเปิดโอกาสให้ตัวแทนนักเรียนหรือแต่ละกลุ่ม ได้สรุปสิ่งที่เรียนรู้ด้วยภาษาของตนเองมากขึ้น อาจจะใช้เวลาสั้นๆ ให้เขียนหรือพูดสะท้อนคิด เช่น วันนี้ฉันเราเรียนรู้อะไรใหม่เกี่ยวกับ ฉันเรายังสงสัยเรื่อง หรือฉันเราจะลองนำความรู้นี้ไปจัดระเบียบไฟล์ในคอมที่บ้านที่โรงเรียนได้อย่างไร กิจกรรมง่ายๆ แบบนี้จะช่วยส่งเสริมการประมวลผลความรู้ให้มันลึกซึ้งขึ้น แล้วก็เชื่อมโยงการเรียนรู้กับชีวิตจริงได้ดีขึ้นค่ะ
การให้นักเรียนสะท้อนผลนี่สำคัญมากเลยนะครับ มันช่วยให้เขารู้ตัวว่าเรียนรู้อะไรไปบ้าง แล้วยังเหลืออะไรที่ไม่เข้าใจ เป็นการพัฒนา metacognition ไปในตัวด้วยครับ
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก ๆ ข้อที่ 4 ก็คือ เก็บตกประเด็นในแผนที่หล่นหายไป เพื่อให้การสอนมันบรรลุเจตนารมณ์ของแผนที่ออกแบบไว้แต่แรกนะคะ ก็ควรจะพิจารณานำคำถามสำคัญข้อที่ 2 ที่ถามว่านักเรียนคิดว่าการเรียกใช้ไฟล์งานมีวิธีอื่นอีกหรือไม่อย่างไร กลับมาใช้อาจจะในช่วงท้ายๆ เพื่อต่อยอดความคิด แล้วก็พยายามบูรณาการกิจกรรมในขั้น self regulating ที่เกี่ยวกับการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้หรือบอกต่อเข้ามาด้วย แม้จะเป็นแค่กิจกรรมสั้นๆ ก็ยังดีค่ะ
ครับผม
และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็เป็นโอกาสทองในการสอนเลยนะคะ คือพลิกความคลาดเคลื่อนให้เป็นโอกาสเรียนรู้ค่ะ คือมันมีจังหวะหนึ่งในการสอนจริงที่น่าสนใจมาก ตอนที่ครูให้โจทย์แบ่งรูปภาพออกเป็นหมวดอาหารกับกีฬา แต่มันมีนักเรียนบางกลุ่มเขากลับจัดเป็นหมวดอาชีพกับสัตว์แทน แทนที่เราจะมองว่าเป็นความผิดพลาดนะคะ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าครูสามารถใช้จังหวะนี้เป็น teachable moment ได้เลยค่ะ โดยอาจจะชวนอภิปรายว่า เอ๊ะทำไมกลุ่มนั้นถึงจัดแบบนั้นล่ะ มันสะท้อนให้เห็นอะไร อาจจะนำไปสู่การคุยกันเรื่องมุมมองที่หลากหลายในการจัดกลุ่มข้อมูล หรือความสำคัญของการทำความเข้าใจโจทย์หรือวัตถุประสงค์ของการจัดหมวดหมู่ให้ชัดเจนก่อนลงมือทำซึ่งอันนี้เป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการทำงานกับข้อมูล
โอ้โห ข้อนี้นี่สุดยอดเลยครับ เปลี่ยนจากสิ่งที่ดูเหมือนปัญหาให้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่ามากๆได้เลย มันคือการสอนให้คิดวิเคราะห์ แล้วก็สื่อสารไปในตัวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น แล้วก็การปรับตัวของครูในการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียน ซึ่งเป็นทักษะสำคัญมากๆของครูเลยค่ะ
ครับ ได้เห็นทั้งจุดแข็งจุดที่ควรพัฒนา แล้วก็ข้อเสนอแนะที่นำไปปรับใช้ได้จริงเยอะเลยครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอาจจะอยากรู้แล้ว คือถ้าให้ประเมินเป็นคะแนนภาพรวม ผลการวิเคราะห์ให้คะแนนไว้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญได้ประเมินแล้วก็ให้คะแนนรวมไว้ที่ 8.25 เต็ม 10 ค่ะ
8.25 โห
ซึ่งถือเป็นคะแนนที่ดีมากนะคะ สะท้อนว่าเป็นการสอนที่มีคุณภาพเลย แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้พัฒนาต่อยอดได้อีก โดยมีรายละเอียดในแต่ด้านดังนี้นะคะ ด้านความเข้าใจเนื้อหาและการถ่ายทอด อันนี้ได้คะแนนเต็ม 2 เต็ม 2 เลยค่ะ คือคุณครูแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีความเข้าใจเนื้อหาเรื่องการจัดการไฟล์อย่างดีเยี่ยม แล้วก็สามารถสื่อสาร อธิบาย ใช้การเปรียบเทียบให้นักเรียนประถมเข้าใจได้ง่าย ชัดเจนมากๆ
ครับ อันนี้เด่นชัดมาก
ส่วนด้านความสอดคล้องกับแผนการสอน ด้านนี้ได้ 2 เต็ม 3 คะแนนค่ะ ก็อย่างที่เราคุยกันไปนะคะ คือมีความสอดคล้องในภาพรวมถ่ายทอดแนวคิดหลักได้ดี แต่ก็มีช่องว่างสำคัญเรื่องการขาดกิจกรรมฝึกทักษะปฏิบัติบนคอมพิวเตอร์จริง แล้วก็การตกหล่นของกิจกรรมในบางขั้นตอนตามแผน เช่น processing self-regulating
ครับผม
ด้านการมีส่วนร่วมของนักเรียน อันนี้ก็ยอดเยี่ยมค่ะ ได้คะแนนเต็ม 2 เต็ม 2 เหมือนกัน เห็นได้ชัดมาก ๆ จากไฟล์เสียงเลยว่านักเรียนกระตือรือร้นมาก ตอบคำถามเสียงดังฟังชัด ทำกิจกรรมกลุ่มอย่างสนุกสนานตั้งใจ ถือเป็นจุดแข็งมาก ๆ เลยค่ะ ของการสอนครั้งนี้
ครับ อันนี้ชัดเจนจริง ๆ
ต่อมาด้านการบูรณาการ PBL นะคะ ด้านนี้ได้ 1 เต็ม 1.5 คะแนน ก็คือมีการนำมาใช้ในการเริ่มต้นด้วยปัญหา แต่ยังไม่เต็มศักยภาพของ PBL อย่างที่อธิบายไป เพราะว่ายังเป็นการดำเนินเรื่องโดยครูเป็นหลักอยู่ ขาดส่วนของการสืบค้น และแก้ปัญหาโดยนักเรียนเป็นแกนนำไปค่ะ และสุดท้ายด้านการจัดการชั้นเรียน และลำดับการสอนอันนี้ได้ 1.25 เต็ม 1.5 คะแนนค่ะ ถือว่าทำได้ดีมากเช่นกัน การจัดการชั้นเรียนราบรื่นดี ควบคุมชั้นเรียนได้ดี ลำดับขั้นตอนก็สมเหตุสมผลไม่ติดขัดอะไรค่ะ
เป็นคะแนนที่น่าสนใจนะครับ ได้เต็มในด้านการถ่ายทอดเนื้อหา แล้วก็การดึงดูดนักเรียน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ก็มีจุดให้พัฒนาต่อในเรื่องการเชื่อมโยงสู่การปฏิบัติจริง แล้วก็การส่งเสริมความเป็นอิสระในการเรียนรู้ตามแนวคิด PBL ให้มากขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณครูสร้างฐานความเข้าใจแล้วก็แรงจูงใจได้เยี่ยมมากๆแล้ว แล้วขั้นต่อไปก็คือการต่อยอดไปสู่การลงมือทำแล้วก็การคิดวิเคราะห์ที่ลึกขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ คะแนนนี้สะท้อนภาพนั้นได้ชัดเจนมากๆค่ะ เป็นฐานที่ดีมากๆ ที่จะพัฒนาต่อไปได้อีกเยอะเลย การที่นักเรียนมีส่วนร่วมสูงขนาดนี้ เป็นทุนที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ที่จะผลักดันกิจกรรมที่มันท้าทายขึ้น หรือเน้นการลงมือปฏิบัติมากขึ้นในครั้งต่อไปได้ค่ะ
เอาละครับ เราก็ได้สำรวจเจาะลึกผลการวิเคราะห์การสอนของคุณครูณิชาภา ในหัวข้อการจัดการไฟล์อย่างมีระบบกันมาพอสมควรแล้วนะครับวันนี้
ค่ะ สิ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จากการที่เรามาพิจารณาข้อมูลชุดนี้กัน คือการได้เห็นภาพที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยว่า แผนการสอนที่เราอาจจะออกแบบมาอย่างดี มีขั้นตอน มีจุดประสงค์ชัดเจน พอนำไปสู่การปฏิบัติจริง ในบริบทของห้องเรียนจริง ๆ ที่มีข้อจำกัดต่าง ๆ เนี่ย มันอาจจะเกิดช่องว่างหรือความแตกต่างขึ้นมาได้อย่างไร แม้ว่าโดยรวมแล้ว คุณครูจะทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมในการสอน แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมได้ดีมากก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของใครผิดใครถูกนะคะ แต่มันคือธรรมชาติของการสอนจริง ๆ นะคะ
จริงครับจริงมาก ๆ เลยครับ มันสะท้อนความท้าทายของการสอนทักษะดิจิทัลในโลกความเป็นจริงเลย โดยเฉพาะในระดับประถมศึกษาที่อาจจะมีข้อจำกัดทั้งเรื่องเวลา อุปกรณ์ หรือแม้แต่ความพร้อมของนักเรียนเองด้วยซ้ำ และในขณะเดียวกัน มันก็ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการที่เราต้องพยายามหาจุดสมดุลที่เหมาะสมอยู่เสมอเลยนะครับ ระหว่างการให้โครงสร้าง และความรู้ที่ชัดเจนตามแผน กับการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สำรวจ ค้นพบ ลองผิดลองถูก แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง ตามแนวทางที่ส่งเสริมทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างเช่น PBL
สำคัญมาก ไม่ใช่แค่สำหรับคุณครูนะคะ แต่สำหรับพวกเราทุกคนเลยที่สนใจเรื่องการเรียนรู้ แล้วก็การพัฒนาทักษะต่างๆนะคะว่า ในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไรก็ตาม ตั้งแต่เรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงทักษะอาชีพที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างการทำความเข้าใจแนวคิด คอนเซปต์ ผ่านการฟังคำอธิบาย การดูตัวอย่าง การเปรียบเทียบ หรือการทำกิจกรรมในสถานการณ์จำลองต่างๆ กับการได้ลงมือปฏิบัติจริง ด้วยเครื่องมือจริง ๆ ในสถานการณ์จริง ๆ ซ้ำๆจนเกิดความชำนาญ จุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุดที่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง การนำไปใช้ได้จริง แล้วก็การเรียนรู้ที่ยั่งยืนนั้น มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ เราควรจะให้น้ำหนักกับอย่างไหนมากกว่ากันในแต่ละช่วงของการเรียนรู้ หรือว่ามันต้องผสมผสานกันอย่างไรถึงจะเกิดประสิทธิผลสูงสุด
ครับ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องค้นหา แล้วก็ปรับให้เหมาะสมกับบริบท แล้วก็เป้าหมายการเรียนรู้นั้นๆ อยู่เสมอเลย วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมากๆเลยครับ
ยินดีค่ะ